อีสานเป็นที่ราบสูง ไม่ค่อยจะมีน้ำ โดยเฉพาะ จังหวัดอุดร อำเภอโนนสะอาดที่ผมอาศัยอยู่นะครับ สวัสดีครับ บ้านสวนฮกพร Channel เกษตรอินทรีย์วิถีบ้านๆนะครับ หลังจากขุดบ่อบาดาลแล้วนะครับ เราก็จะไปติด submerse นะครับ ไปดูการติด submerse นะครับ โดยการใช้ไฟฟ้า หรือใช้แผงโซลาร์เซลล์อันไหน ข้อดีข้อเสียอันไหนดีกว่ากันนะครับ หรือว่าประโยชน์เป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ
ครับบ่อบาดาลนะครับบ่อนี้นะครับประมาณหกนิ้วนะฮะ เราก็จะต่อ submerse นะครับนี่คือท่อนของ submerse นะฮะ submerse หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ มีความยาวนะครับกำลังทำอยู่นะครับมีสายนะครับ มีช่าง เติมกับช่างแอดนะครับอยู่ที่นี่นะฮะ โอเคนะครับกำลังทำท่ออยู่นะฮะ ช่างผู้ชำนาญการนะครับ ครับตัวนี้ก็เอาลงแล้วนะครับประมาณ กี่ท่อนแล้วนี่ ห้าท่อนนะครับหกเจ็ดแปด เหลืออีกสามท่อนนะครับอีกสามท่อนนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับประมาณยี่สิบ ยี่สิบ
เพราะมัน
แปดนะครับยี่สิบแปดเมตรนะครับ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดเมตรนะฮะก็ ทยอยเอาลงแล้วนะครับ
เส้น
ใช้วิธีการนี้โดยการเอาลงทีละท่อนสองท่อนนะครับ เพราะว่าเอาลงทั้งหมดไม่ได้ครับดึงยากครับอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ ครับขณะที่รอครับกาวที่ยังไม่แห้งนะฮะ เราก็ขอให้กาวแห้งดีก่อนก็จะถามนะครับช่างแอดนะครับว่า ระหว่างไฟฟ้ากับโซลาร์เซลล์เนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างครับ
อ๋อ ข้อดีของไฟฟ้านะครับ ก็คือ เรามันสะดวกเพราะว่าไฟฟ้าถึงบ้านเราแล้วอ่า
อือฮึ
ก็คือลงทุนครั้งเดียวแล้วก็จบไปเลย
อือฮึ
นะครับ ถ้าโซลาร์เซลล์ ถ้าเราลงทุนก็ มัน ทยอยจ่ายมันมันไม่มันไม่จบสิ้นนะ
อืม
ก็คือมันจะ มี อะไรมีที่เสียแล้วเราก็ได้ซื้อได้ทยอยซ่อมไปเรื่อยๆมันไม่จบโซลาร์เซลล์
อืม
แต่ถ้าข้อดีของโซลา โซลาร์เซลล์จริงๆเนี่ย ก็คือที่ไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงอ่ะส่วนมากเขาจะใช้ ตรงภูตรง ไกลๆกันดารนิดนึงที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง
อ่าฮะ ครับ
ก็ก็จำเป็นถึงถึงใช้แต่บ้านเรามัน
อืม
ไฟฟ้าถึงนะ อ่า
ก็ไม่จำเป็นเสียครั้งเดียว
ก็เออตอนนี้อ่าจบอาจจะลงทุนเยอะนิดนึงแต่คือครั้งเดียวจบไปเลยครับ
โอเคครับ อืม ครับน้ำที่เรา ต่อลงนะครับเป็น submerse นะครับได้แล้วครับตอนนี้นะครับเป็นระบบอย่างนี้นะครับมีวาล์ว ฝั่งนั้นแล้วก็วาล์วฝั่งนี้นะครับลงสระสองสระนะครับมีลูก ฝั่งนั้นนะครับลูกหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งฝั่งท่อนี้ครับก็ไปลงฝั่งนั้นอีกท่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำที่ปลายท่อนั้นนะครับ ครับท่อนี้นะครับยาวลงไป ที่เป้าหมายจะลงหนองสระตรงนี้นะครับ น้ำก็กำลังไหลพอดีนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าสอบผ่านครับ ครับผมน้ำไหลแล้วครับตอนนี้ครับ น้ำไหลตอนนี้กำลังขุดร่องร่องน้ำนะครับเพื่อจะต้องฝังท่อนะครับ ที่นี่ดินแข็งต้องใช้ระบบการ แช่น้ำแช่ดินมาดินนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ลงท่อไปทางนู้นนะฮะ ท่อจาก submerse นะครับต่อลงมา นี่ครับ ตามเส้นนี้เลยนะครับ ยาวไปเลยอย่างนี้นะครับ ทั้งหมดประมาณห้าท่อนนะครับ ท่อนละสี่เมตร ก็ไปถึงนู่นเลยนะครับ ลงสระใหญ่นะครับ ไปซูมดูน้ำน้ำใสนะครับ อ่าเสียงน้ำไหลโชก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 อยู่นะครับ น้ำใสไหลเย็นครับ สระลูกนี้นะครับเป็นสระหลังบ้านนะครับขนาดใหญ่มากนะครับ น่าจะ เท่ากับสนามฟุตบอลใหญ่แล้วครับ ฮะดูครับ หน้าดินก็น่าจะเป็น ทรายนะครับลงไปจะเป็นชั้นหินลงไปจะเป็นดินเหนียวนะครับ ขุดใหม่นะครับน้ำยังขุ่นๆอยู่เลยนะครับ แต่ก็ไม่นานคงจะใสนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็นหินและก็ดินเหนียวนะครับ
ครับผมตอนนี้ต่อระบบไฟนะครับ เป็นไฟเบเกอร์สำหรับไดน้ำนะฮะ สเมิร์โซล่าเซลล์นะครับผมไม่รู้ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าระบบไฟฟ้าที่เราใช้กันนะครับรวมทั้งสายไฟรวมทั้งท่อ ทั้งหมดเลยนะครับก็อยู่ประมาณ แปดพัน นะครับ ไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ ก็เราใช้ submerse เพียง หนึ่งจุดห้า แรงนะครับเพราะว่าบ่อลึกเพียง สามสิบกว่าเมตรเองนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับแรงดีนะครับน้ำก็ไหลดีนะครับ ก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ